ตลอดนะครับอันนี้ก็
กินข้าวนอกบ้านจ้า
ถ้าเมื่อเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ให้การต้อนรับอยู่ทางด้านหน้านะครับ
กินข้าวนอกบ้านกันนะคะทุกคน
วันนี้ผมพิรม ณ เพ่งพิษนะครับนักจัดรายการสื่อสารมวลชนจังหวัดชุมพรในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะ ก็หลายท่านนะครับก็เคยได้ยินเสียงกันบ้างแล้วนะครับบางท่านบอกว่าโอ้
อร่อยอร่อย ถูกใจแม่นาง
เจอกันอยู่ประจำนะครับบนงาน งานพิธีศีลดำก็มีนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำพิธีพระราชทานเพลิงศพ อยู่ที่วัดเขาถล่มนะครับก็เพิ่งว่าง เมื่อช่วงภาคเช้านี่เองนะครับวันนี้ก็มาที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไปแถวแถวท่ามะปริงนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ท่ามะปริงนะฮะ อาหารของ ของแม่หม่องนะฮะอาหารของแม่หม่องนะครับก็รู้สึกว่าจะไปที่ท่ามะปริงด้วยเหมือนกันนี่นะครับ วันนี้นะฮะผมยืนคุยกับเจ๊ตุ๊กตาบอกว่า ท่านจะมีงานครั้งหนึ่งครั้งใดเนี่ยคิดไว้นานแล้วนะครับจะไม่เอาอาหารที่ ร้านอื่นไปแน่นอนนะครับจะต้องเอาร้านของแม่หม่องนะฮะเพราะว่าเป็นอาหารที่ สุดยอดนะครับและเป็นอาหารที่ บอกว่า หลายๆคนถามหากันนะฮะ เลยเจ๊ตุ๊กตาบอกว่า ไม่อยากจะเอาร้านอื่นมานะครับเพื่อที่จะตอบแทนกับบรรดาญาติญาตินะครับที่ได้มาร่วมงานนี้นั่นเองนะฮะ เราจะจัดสรรอาหารที่ดีอาหารที่สุดยอดนะครับอาหารที่ถูกปาก ให้กับทุกท่านนะครับที่ได้รับประทานกันนั่นเองนะครับที่ได้มาร่วมกันในงานนี้
คะ ของหวาน
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญได้เลย ทางด้าน ขวามือของเวทีนี้ก็ยังว่างนะครับ อาจจะมืดมืดฝนนิดหนึ่งนะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะตก สำหรับวันนี้นะครับ ทางเจ้าภาพบอกว่าปักตะไคร้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปักเมื่อช่วงเช้า
คนบริการดีมาก
นะฮะมองเห็นนะครับว่าใครมาตรงไหนนะครับตรงไหนว่างบ้างเนี่ยผมเห็นเลย
คอยมาถามตลอดรับอะไรไหม แต่เราพอแล้วค่ะ
นั่งแล้ว
นี่คือของหวาน
ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยววงดนตรี
ต่อด้วยของหวาน
วงที่ดังที่สุดเหมือนกันนะครับวงระวีนี่ผมก็ได้ยินมาหลาย
อร่อยทุกอย่าง
นะครับ
กินแล้วกลับได้ดนตรีไม่เล่นแล้ว
ที่ทางเจ้าภาพนะครับได้จัดสรร
อยากดูดนตรี
เพื่อที่จะ
อันนี้พาน้องเหมยมากินข้าวนอกบ้านนะคะ
มามอบให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติญาติ
ว่าเราเป็นเร็วนะคะทุกคนเราหิว
ที่ได้มาร่วมกันวันนี้ นะครับ
อิ่มแล้ว
นะฮะตั้งใจไว้เลยนะครับถึงแม้ว่าเวลาวันวาน
อิ่มแล้วนะทุกคน
จะผ่านมาสองสาม
บางทีเล่นช้า
ปีแล้วก็ตามนะครับ แต่ความรู้สึกของ
หรือว่าเราไปเร็วก็ไม่รู้นะคะ
เจ๊ตุ๊กตาบอกว่า เก็บมาวันนี้นะครับเก็บความรู้สึกมาระบายวันนี้นะครับเก็บความดีใจมาวันนี้นะฮะ
วงตีด้วยนะคะที่
ที่จะให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ เป็นไปตาม ที่กำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับก็จะต้องให้สุดยอดทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับแล้วนั่นเองนะครับ ที่มาบริการวันนี้ นะครับด้านขวามือนะขวามือว่างอยู่นะครับหนึ่งโต๊ะนี่นะครับเข้ามาแล้วนะฮะ นักร้องถ้าเสร็จแล้วนี่ ส่งส่งซิกมาได้เลยนะฮะส่งซิกมาได้เลยนะครับ ผมก็จะยกเวทีให้เลยนะครับ แล้วก็เจอ ลูกๆนะครับท่านที่อยู่ที่บ้านทุกๆวันนั่นเองนะครับ
แล้วนะคะทุกคน
หลังจากเสร็จงานนี้แล้วนะครับก็จะมี ร้านขายอาหารอยู่ทุกวัน นะฮะก็มีคนแวะกันทุกวันก็พูดคุยกันไปแล้วท่านก็ทิ้งความดีทิ้งความ สง่างาม ให้กับภรรยาและลูกนะครับไว้มากมาย จนอดที่มาด้วยนะครับท่าน
ได้เบียร์เป็นถังเลย
คุณสทด้วยนะครับ ครับขอเชิญนะขอเชิญนะครับ
อันนี้ลงช่อง YouTube นะ
เชิญได้เลยนะครับด้านขวามือมีที่นั่งนะครับใกล้เวทีด้วยเนาะ
ไปดูในช่อง YouTube นะ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเวทีเพลงคงจะได้เจอกันนั่นเองนะครับ
นี่นะคะ
ด้วยเพลงที่มันๆบอกว่าวันนี้เนี่ย
ทำบุญหาผู้วาย
บอกว่า มีความ
ไม่ได้ดูเลย
ตอนนี้เริ่มเอาจานไปเก็บแล้วนะครับ
กลับแล้วนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เริ่มเอาจานไปเก็บแล้ว ก็คิดว่าน่าจะขึ้นเวทีแล้ว
ออกงานนะทุกคน พาน้องเหมยออกงาน พากินข้าวนอกบ้าน